การลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของคุณทักษิณชินวัตรถือเป็นอีกย่างก้าวถือเป็นยุทธศาสตร์หลักๆที่จะกุมบ้านใหญ่เพราะมองแล้วว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นจุดชี้เป็นชี้ตายจุดชี้ขาดทางการเมืองนั้น
ครับ
อยู่ที่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ฮะบ้านใหญ่และก็สุรินทร์เป็นพื้นที่ทางการเมืองที่แข่งกันสองพรรคการเมือง
สุรินทร์
นั่นคือภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
ต้องบอกว่าถ้าถอยไปหลังปี 62โดยเฉพาะปี54และการเลือกตั้งปี54เนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อไทยเนาะเพื่อไทยเบ็ดเสร็จนะ
เบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จ
แต่พอปี
หลังจากนั้นต้อง
62เริ่มเห็นภูมิใจไทยลุกพอ 66นี่จบเลยนะ66นี่โอ้นี่
รู้ เขาก็ตอนต้องบอกว่าเพื่อไทยห่างการเป็นรัฐบาลมานาน
ใช่ไหม
ขณะที่ภูมิใจไทยเนี่ยไปผสมพันธุ์ร่วมรัฐบาลนาน
ใช่ไหม
นะฮะเพราะฉะนั้นความแข็งของรัฐเข้มแข็งของรัฐบาลมันจะสะท้อนในบทบาทที่คุณทักษิณเนี่ยนะ
สองคนเนี้ย ครับขยับ
จะเข้ามามีบทบาทและมีบทบาทหนักคุณทักษิณประกาศไว้ที่สุรินทร์
ใช่
หลังเดือนสิงหาคมทำไมนะ
โอ้จะมีนโยบายออกมาชัดเจน
จะเป็นลมใต้ปีกให้กับรัฐบาล
ทำไมมั่นใจเดือนสิงหา
นะ
ฮะมีอะไรสิงหา
สิงหาคมเนี่ยนะครับคุณทักษิณเนี่ยจะพ้นการพักโทษคือพ้นโทษเลย
อ๋อที่มีข่าวจากไอ จากกรมคุกบอกว่าจะมีออกใบด้วยใช่ไหมใบอะไร
คือ ออกใบบริสุทธิ์
ออกเรียกใบบริสุทธิ์
เขาเรียกใบบริสุทธิ์คือใบพ้นโทษถ้าเอาทางการเลยนะไม่มีอะไรมาแบบว่าเหตุการณ์ ผิดปกตินะ
ครับ
ก็จะคุณทักษิณจะพ้นโทษวันที่20 สิงหาคม
20เหรอ20 เนี่ยใช่
20 สิงหาคมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีกรณีพิเศษซึ่งตอนนี้กรมราชทัณฑ์กำลังทำกรณีพิเศษเนื่องจากว่าเป็นปีครบรอบ72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
อ๋อ ครับ
ซึ่งไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียว
โอ้มีหลายคน
หลายคนอาจจะทำให้วันที่1 สิงหาคมเนี่ย
เหรอ
คุณทักษิณพ้นไปเลย
มาลุ้นกันเพราะจังหวะที่บอกคุณทักษิณบอกว่าตั้งแต่วันที่1สิงหาคมมีความชัดเจนเนี่ย
ครับ เขาไม่ได้บอกวันที่เขาบอกสิงหาคมเป็นต้นไป
สิงหามีความชัดเจนเนี่ยแล้วก็นี่วันนี้คุณเศรษฐาบอกแล้วออกมาแล้วว่าวันที่1สิงหาเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตลงทะเบียนเลยโอ้โหนี่ชัดเจนมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณตอนนี้บทบาทด้านหนึ่งคือประสานในส่วนของเพื่อไทยกับ
นะ ก็เริ่มเลยนะ ก็ เพื่อไทย
นี่ลูกสาวเป็นหัวหน้าพรรค
เป็นไม่ใช่แค่ประสานเป็นลมใต้ปีกให้ทั้งกับเพื่อไทยและรัฐบาล
ลมใต้ปีกเพื่อไทย เสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็คือในแง่ของรัฐบาลก็ประสานเรื่องพรรคร่วมนะ
ถูกต้อง
จัดการเรื่องนี้
ด้วยบารมีนะ
นี่
ต้องบอกว่าบารมีคุณทักษิณเหนือกว่าคุณอุ๊งอิ๊งและนายกเศรษฐาไหม
อันนี้ทุกคนยอมรับทุกคนยอมรับแต่ว่าจัดสรรยังไงหัวใจบอกแล้วหัวใจของคุณทักษิณที่จะมองข้างหน้าเนี่ยนี่เราไม่พูดเลยนะว่ารัฐธรรมนูญจะแก้ให้มีเขตตั้ง500ไหม
ครับ คือเลิกปฏิริษีไปเลยหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยณรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยพอชั่นหรือว่าสัดส่วนของเขตมันมีมากกว่า
ถ้าเลือกปฏิริษี 400 400 ต่อ 100เพราะนั้นกระแสก็ด้านหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องบ้านใหญ่
4 ต่อ 1 สำคัญ
เนี่ยคือเป็นหัวใจสำคัญที่ผ่านมาความพ่ายแพ้ของเพื่อไทยเนี่ยบ้านใหญ่สเปะสปะ
ตึงบ้านใหญ่ไม่อยู่
ไปอยู่พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เพื่อไทย
มัน
เละหมดเลย
ถึงออกมาว่าตั้งแต่คุณทักษิณกลับและได้รับการพักโทษ
ใช่
คุณทักษิณจะเดินเกมในการกวาดต้อนบ้านใหญ่เข้าไปอยู่ในเพื่อไทย
โอ้ไปแล้วตั้งแต่ปทุมเชียงใหม่นะนนทบุรีโคราชและมาที่สุรินทร์นะเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยส่ง
โคราช ครับ
งานผมเชื่อว่ารัฐบาลหลังจากเดือนสิงหาเป็นต้นไป ผมจะขอทำงานมีรูปธรรมออกมาผลนะเพื่อให้เป็นผลประโยชน์ต่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
เราต้องให้ความมั่นใจเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้เราเข้มแข็งนี่
ครับ
รัฐบาลผลงานรัฐบาลจะออกมาเดือนสิงหา
เพราะว่าคุณทักษิณบอกไงว่าจะช่วยเต็มที่นะและ
นี่มาดูนี่ศึกช้าง
วันเมื่อวานเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ย่
นี
ไปสุรินทร์ไปงานอุปสมบทนะฮะถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ย335
ครับ
รูป
ถวายพี่ช้างรู้ป่ะถวายปัจจัยเป็นเงินเท่าไหร่ องค์
องค์รูปละ 10,000
10,000 ทำไมหมื่น รู้สึกตรงกับดิจิตอลเลย <laughs> นี่คิดเล่นๆคิดเล่นๆ
เงินหมื่นดิจิตอล ตอนนี้ คือถ้าเป็นพระไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเงินดิจิตอลไง
แต่ทำไมเล่นเลขหมื่นนะ
เลขหมื่นจะได้เท่ากันจะได้ภาพจำไหมว่า10,000 บาท
หมื่นบาท
เสียเงินไป 3,350,000 บาทนะฮะ
นายกเป๊ปซี่นะ
นายกเป๊ปซี่คือโรจนิน
มานายกเป๊ปซี่เป็นคนจัดให้นะ
หิรันโชคอนันต์นะนายกอบจ.
มารู้จัก นายกเป๊ปซี่แม่ทัพคนใหม่ชินวัตรสายชายแดนสุรินทร์
ชายแดนสุรินทร์นี่ติดกับเขมรกัมพูชา
นายก นี่ใช่นายกเป๊ปซี่เนี่ยโรจนินเนี่ยฮิรันโชติอนันต์เนี่ย เป็นแม่งานในการจัดครั้งนี้นะ
เป็นเจ้าของโรงสี
สชัยเจริญและนายกเทศมนตรีตำบล กังแอนใช่ไหม
นะ
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาทเจ้าของวลีข้าว10 ปีก็กินได้
<laughs> เคยยืนข้างคุณภูมิใจ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยตอนไปกินข้าวใช่ไหม
นะคุณภูมิธรรมนะ ใช่ตอนนั้นนะ นี่ขุนศึกค่ายชินวัตรคนใหม่แถวสุรินทร์โซนชายแดนนี่
แปลว่า คุณนายกเป๊ปซี่จะเป็นหัวหอกในการนำล้มแชมป์ครั้งนี้ใช่ไหมที่สุรินทร์นะ
ครั้งนี้ ครับต้องบอกว่าบ้านใหญ่ของสุรินทร์เนี่ยมี3ตระกูลฮะ
ตระกูลแรกคือเรืองกาญจนเศรษฐ์
นี่พี่ช้างรู้จักดี
รู้จัก
ลุง
ลุงธนเกียรติก็รู้จักมุ่งเจริญพรก็รู้จัก
รู้จักไหม รู้จักคือสามตระกูลเนี้ย
รู้จักทั้งสามตระกูล ครับ
เขาเป็นตระกูลใหญ่แต่เวลาทางการเมืองเขาจะแบ่งกันเล่นนะ แม้ตระกูลเดียวที่ไปอยู่ค่ายนู้นไปอยู่ค่ายนี้นะ
ก็เพื่อความกันความเสี่ยงไงป้องกันความเสี่ยง
ตระกูลมุ่งเจริญพรเนี่ย
ครับ
ยังอยู่สายสีแดงมี 2สายสีเงินยังมี 2เลย
ครับ มีสอง
แล้วแต่ตอนนายเลือกตอนเลือกนายกอบจเนี่ยเขาจะค่อนข้างผนึกกัน
แต่ไว้ ครับ
แล้วก็
เอาคนนี้คนเดียว
คนใดคนหนึ่งนะนี่
นะฮะคนเดียวแต่ว่าขอสสเนี่ยแบ่งค่ายได้ไหม
ใช่ไหม
ป้องกันความเสี่ยงไง
เนี่ยเขาจะแบ่งค่าย
เดี๋ยวไปเป็นฝ่ายค้านหมด
แต่อยู่ใน 3ตระกูลนี้แต่3ตระกูลนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเชื่อว่าก็ไม่ได้เบ็ดเสร็จว่าจะอยู่กับน้ำเงินหรือว่าค่ายสีแดงทั้งหมด
แย่เลย เขาต้องประเมินเขาต้องประเมิน
ใช่ไหม อ่ะ
และภาพที่เห็นนะฮะเมื่อวานนี้มันคล้ายๆกับเมื่อ18 ปีที่แล้ว
เมื่อปี49
18ที่ปีที่แล้วเนี่ยคุณทักษิณ
นู่น
นี่
นี่
49นะคุณทักษิณขึ้นหลังช้าง มี คชสาร
ก็จะสาร
นะฮะ เราก็เรียกจตุรง
จะก็เรียกอะไร
คบาท
เรือกบาทใช่ไหม
จตุรงคบาท
ที่เฝ้าเท้าใช่ไหมเฝ้าเท้าช้างใช่ไหม
เนวินชิดชอบ
นี่ภาพนี้คลาสสิกมากนะภาพนี้คลาสสิกมากเลยนะ
คราวนี้ไม่ได้ขึ้นช้าง
ปีนั้นคือปี 49 เพื่อ
49
สู้ศึกเลือกตั้งปี
ปี 49 ครับ
49 ใช่ไหม
คราวนี้
นี่ คราวนี้
ไม่ได้ขึ้นหลังช้าง
นี่นายกเป๊ปซี่
นายกเป๊ปซี่ไปจับงาช้าง
ทำไมครั้งนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
แกอายุเยอะแล้วขึ้นหลังช้างเดี๋ยวตก
<laughs> นี่ภาพนี้เปรียบเทียบไปเห็นนะ
มันห่างกัน18ปี
ใช่ไหม
ฮะ
นี่ไง
ก็ให้เห็นนะ18ปี คนละคนเลยนะครับที่เข้าไปเนี่ยฮะ
ภาพนี้ฮะคุณทักษิณนั่งหลังช้างเนี่ยหาเสียงปี
ปี49นะฮะ
49 เบื้องหลังภาพคุณเนวินเนี่ยเชิญนายใหญ่ไปหมู่บ้านช้างตอนนั้นทำพิธีบวงสรวง สำหรับวันนี้คุณทักษิณและคุณเนวินต่างคนต่างเดินเนี่ยและอาจจะเป็นคู่แข่งในภาคอีสาน
โอ้ตอนนี้คู่ต่อสู้ไม่ใช่คู่แข่ง
คู่ต่อสู้เลยนะ
คู่ต่อสู้ไม่ใช่อีสานอย่างเดียวทุกภาคแล้ว
<laughs>
นะฮะ
แต่ที่พอพูดถึงสองคนนี้นะของสองคนนี้เชื่อว่าทุกคนจะจำวลีเด็ดนี้ได้
อันนี้ตอนเกิดปี 51 51 ที่
16 ปี
คุณเนวินชิดชอบนำทัพแยกออกจากคุณทักษิณและไปตั้งพรรคภูมิใจไทยมาร่วมกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งรัฐบาล
ใช่ 16 ปีวลีอมตะเดินกันคนละทางมันจบแล้วครับนายนี่ปี 51
16 ปีแห่งความหลัง
16 ปีนะ16 ปีปี 51 จนถึงตรงนี้ครับ 16 ปีมันจบแล้วนายแต่ถามว่าทางการเมืองมันจบไหมไม่มีฮะในทางการเมืองมันเล่นไปยกๆอย่างพี่ช้างว่านะ
16 ปีแห่งความหลัง ครับ ถูกต้อง
วันนั้นมันจบแต่เขาตอนจะตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ตอนตั้งก่อนตั้งรัฐบาลน่ะ
ดูเหมือนจะไม่ไปกันนะ
ไปแล้วแล้วก่อนคุณทักษิณเนี่ย พักโทษเนี่ยก็เข้าไปแล้วทั้ง
เข้าไปแล้วนะ
จตุรงคบาทและก็คนที่นั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
<laughs> ต้องบอกว่าสุรินทร์เมื่อก่อนเป็นของเพื่อไทยแต่ทางค่ายภูมิใจไทยเนี่ยหวังตลอดว่าสุรินทร์อยากเป็นเมืองคู่แขวด
ครับ
ของบุรีรัมย์
แปลว่ามันพื้นที่ติดกันด้วยไง
ใช่
พี่วี
12 ปีต้องบอกว่าคุณเนวินใช้ความพยายามอย่างหนักนะ ส่งทีมฟุตบอลเอาคนดูแลแต่ก็ไม่ได้ใจคนสุรินทร์จนถึงการเลือกตั้งล่าสุดถือว่าตอนนี้
แต่ก็ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะ
ไม่เบ็ดเสร็จ ไม่เบ็ดเสร็จ
เพราะว่าไม่ได้ทั้ง8เขตไงได้5เขต
คือคนสุรินทร์พยายามบอกว่าเขาไม่อยากอยู่แบบกับบุรีรัมย์ให้อยากให้แยกจากกันเขามีความรู้สึกนี้นะ
ก็ไม่ได้ เดี๋ยวกลายเป็นเมืองรอง
เนี่ย12 ปีขยายพื้นที่ยึดสุรินทร์ใช้เวลานานนะ
ก็ยังยึดอย่างที่บอกว่ายึดยังไม่เบ็ดเสร็จคราวนี้เนี่ยผมว่ายิ่งยึดเบ็ดเสร็จยากหน่อย
ใช่ไหม ใช่ไหม
นะ
เนี่ยอ่ะไปดูที่ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเอาปี
ครับปี62ก่อน
62เนี่ยภูมิใจไทยได้แหละ 1
62 ภูมิใจไทยเนี่ย 4
2 1 1ใช่ไหมเขต
1ฮะ
1และพลังประชารัฐนี่เพื่อไทยเพื่อไทยเพื่อไทยพี่ช้างเพื่อไทยเพื่อไทย
เพื่อไทยได้5 6 6เขต
โอเค 7 เขต
เพื่อไทยได้ 6เขตนะ
ใช่
แล้วพลังประชารัฐได้1 แล้วก็ภูมิใจไทย 1พอ 66 เนี่ย
ภูมิใจหนึ่ง ดูที่62 นะพ่อ 6 โอ้โห
ภูมิใจไทยยึดไป5 เพื่อไทยเหลือ3
ใช่ ใช่โอ้หมดเลยเหลือ2 พรรคเนี่ยถือว่าตอนนี้ทิศทางมาของภูมิใจไทย
อ่ะ
ในสุรินทร์แล้วนะต้องบอกแบบนี้นะครับนี่เพื่อไทยต้องบอกว่า เพื่อไทย
ครับ
กับภูมิใจไทย คุณทักษิณกับคุณเนวินตอนนี้เขายึดแกน ของฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ว่าได้นะต่างคนต่างยึดแกนนะ
ครับ ก็ ผมว่าเพื่อภูมิใจไทยพยายามขายความเป็นอนุรักษ์นิยมแต่เพื่อไทยยังไม่ใช่
ครับ ยังไม่ชัดเหรอ
เป็นพรรค reform
รีฟอร์มเนี่ย
เขาบอกคุณทักษิณบอกเอง
ใช่ไหม
ผมไม่ใช่อนุรักษ์นิยมผมเป็น Reform Party
รู้สึกว่าหัวหน้าพรรค เพื่อไทยก็พูดแบบนั้น
ครับ
จะเรียก neo conservative ก็ไม่ยอมรับแต่ต้องบอกว่าทั้งคนนี้จะเรียกแล้วแต่เนี่ยเขาพยายามเป็นแกน
ไม่ยอม เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนเป็นเสาหลัก
ในเมื่อ
ของฝั่งตรงข้ามกับก้าวไกล
เขาบอกว่าในเมื่อสองลุงไม่รู้ลุงไหนนะใช้บริการไม่ได้แล้วคือหมดไร้ซึ่งอะไรศักยภาพแล้วเนี่ย
ครับ
อะไรที่จะมาต่อสู้กับสีส้ม
ก็คือไม่เพื่อไทยก็ภูมิใจไทยแต่ต้องหาแก่นแกนให้ได้เพื่อไทยมาแรกๆตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลปี66เนี่ยก็เหมือนจะเป็นแกนหลักแล้วมีพรรคอื่นๆภูมิใจไทยพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยมาร่วม
ถูกต้อง แต่ตอนนี้อย่าลืมนะ
ถึงตอนนี้
สีน้ำเงินยึดสภาสูงแล้ว
เมื่อสีน้ำเงินยึดสภาสูงแล้วเขาก็พร้อมที่จะประกาศตัวเองได้ว่าแก่นแกนของฝั่งเนี้ยภูมิใจไทยก็มีโอกาสนะ
ข้อเด่นของเขาคืออะไร
เอกภาพเสียภาพเห็นชัดเจนเวลาโหวตไม่ว่ากฎหมายสำคัญสำคัญคือบอกว่าแค่แต่งใส่เสื้อเข้าสภาเนี่ยเขาชัดเจนมาก
หนึ่งเดียว
เวลาโหวตเขาชัดเจนมากนะ
เนี่ย single command
single command เลย
command โดยหัวหน้าพรรคหรือบุรีรัมย์
ไม่รู้มาจากไหนแต่ว่า single command เลยนะประสานผลประโยชน์ลงตัวเขาจัดสรรดีมากนะครับบริหารแบบบ้านใหญ่จริงๆต้องบอกบ้านใหญ่นะ
ครับ บ้านใหญ่บวกโบนัส
บอกโบนัสนะเงื่อนไขข้อตกลงชัดเจนและทำตามที่พูดหลักการนี่
พูดจริงทำจริง
<laughs> นี่คือหลักการของ ภูมิใจไทยในการดำเนินทางการเมืองมาฝั่งเพื่อไทยอ่ะ
จุด คุณทักษิณจุดแข็งคือมีบารมีทางการเมืองทั้งภาค รัฐและภาคการเมืองและภาครัฐนะข้าราชการประชาชนส่วนใหญ่ยังเชื่อถือและศรัทธานะ
ใช่ครับ
มี connection ระดับบนกลางและล่าง
ถูกต้อง
นะเป็นมือประสานงานด้านผลประโยชน์ได้เก่งนะ
ใช่ไหมก็การเมืองเรื่องจัดสรรผลประโยชน์ที่ลงตัว
แล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจมีพลังดึงดูดในตัวสูง
นั่นคือจุดแข็งแต่ในจุดแข็งของคุณทักษิณนะ
ก็มีจุดอ่อน
ในการที่จะต่อสู้ทางการเมืองหลังจากนี้ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันถูกมองว่าเป็นอภิสิทธิชน
โดยเฉพาะเรื่องไปพักชั้น14
ตัดสินใจรวดเร็วเกินไปก็เป็นจุดอ่อนได้นะครับคนรุ่นใหม่ชื่อทักษิณยังขายไม่ออก
ครับ อ๋อมันลืมไปแล้วไม่รู้จัก
เขาก็พยายามบอกว่า ทักษิณแล้วหลังเปลี่ยนเป็นโทนี่ในการเข้าไปสู่ในโลกของคนรุ่นใหม่
20 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า17 ปีแล้วกัน
หายชื่อนะ
17 ปีที่ผ่านมาที่คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในประเทศเนี่ยทำให้ voter new voter เนี่ยไม่รู้จัก
แล้วก็ new voter ก็เพิ่มไปละ 6-7 แสนทุกปีทุกปีตอนนี้ก็ไม่ได้รู้จักนะ
ครับใช่ใช่
การเมืองเพื่อใครเนี่ยอันนี้เขาถาม
ถูกตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยเพื่อใคร
เพื่อไทย ครับ
เพื่อชินวัตรหรือว่าเพื่อประชาชน
เพราะมันมีกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มเหมือนกันที่ สนับสนุนคุณทักษิณเนี่ยก็ตั้งคำถามตรงนี้เหมือนกัน
แต่เพื่อไทยพยายามบอกนะเพื่อไทยเพื่อประชาชน
เพื่อไทยเท่ากับชินวัตรไหม
นั่นแหละ
อันนี้ต้องไป
ครับ
แกะนะและเรื่องของการที่จะเหมือนฉีก MOU ตอนที่จะจับมือกับก้าวไกลตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะเพราะตอนนั้นต้องบอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยความคาดหวังของคนเนี่ยอยากเห็นเพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกัน
ครับ ภาพลักษณ์อาจจะเป็นจุดอ่อน
ภาพลักษณ์นะใช่
ภาพลักษณ์เป็นจุดอ่อนแต่การได้อำนาจรัฐเป็นจุดแข็ง
<laughs> แต่สุดท้ายแล้วเพื่อไทยเลือกที่จะโดดข้ามขั้วมาจับมือกับพรรคอื่นๆแล้วก็ให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านต้องบอกว่าศึกช้างชนช้าง
ครับ และอย่าลืมนะพี่วี ภายในรัฐบาล สีน้ำเงินกับสีแดงขัดแย้งกันไหม
สีน้ำเงินกับสีแดงก็
ลึกๆขัดแย้งไหม
โอ้มีหลายเนี่ยหลายนโยบายเลยนะ
กัญชา
กัญชาก็หนึ่งแหละหลายเรื่องนะและโครงการหลักๆเนี่ยหลังจากนี้หลังจากสวมีเสด็จน้ำมีเลือกประธานวุฒิใน23แล้วจะเห็นการต่อรองหรือว่าปรับครม.ครั้งต่อไปเนี่ยเชื่อว่าจะเห็นการปรับ ต่อรองมากขึ้นนะเพราะอย่างน้อยแม้สวจะไม่ใช่จุดเปลี่ยนสำคัญในเชิงเกมแห่งอำนาจแต่การได้มาซึ่งสวสายสีน้ำเงินนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องของการเกมต่อรองในขั้วของพรรคร่วมรัฐบาลและศึกช้างชนช้างไม่ได้มีเฉพาะในสุรินทร์นะหลังจากนี้ต้องจับตาต่อไปว่าคุณทักษิณโดยเฉพาะเดือนสิงหาที่คุณทักษิณประกาศเนี่ย
ครับ
จะลงไปยึดบ้านใหญ่ที่ไหนต่อไปครับ